อะไรใช้ตัดผม
ผม
อะไรใช้ตัดผม
ปะผม
อะไร
แบ
ตา
แบพักเสีย
เลี่ยน
เดีย
อะไรใช้ตัดผม แบด
เบ็ด
ตา
พาเสีย
เลี่ยน
เดีย
อ่ะเยี่ยมมาก อะไรใช้ตัดเล็บ
เล็บปะเล็บ
อะไร
ปะเล็บ
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
ปะเล็บ
กัน
จะเล็บเล็บไป
ไก
เล็บจาน
กัน ไก
ปะ เล็บ
ตัด
เล็บปะ เล็บ
อ่ะต่อไปอะไรใช้สวมปิดปาก
ปีปะ
อะไร
ปีปะ
อ่ะอะไร
ปีปะเลย ปีปะ
อะไรล่ะอะไร
แบ
แมสถูกต้อง อะไรใช้ใส่เงิน อะไรใช้ใส่เงิน
กระเป๋า
ไหนชี้ให้ถูกอะไร
กระเป๋า
อ่ะ
ปาน
กระเป๋าตังค์ถูกต้องเยี่ยมมาก
ปัด
อะไรใช้ส่องดูหน้า
สี่สี่สาม
เร็วชี้อะไรใช้ส่องดูหน้าตอบ
จะละ
กระ
จะจุ
กระจกอะไรใช้ติดกระดาษ
ดะ
อะไร
สาม
อะไรใช้ติดกระดาษ
ดะ
อะไร
กระเป๋า
ฮะ
เป๋า
เขาเรียกว่า
ปะ
นี่อะไรใช้ติดกระดาษ
เด ลม
ชี้อะไรใช้ติดกระดาษ
ลม ดะละ
อะไรอะไรอะไรใช้ติดกระดาษเร็ว
ดะดะ
อะไร เขาเรียกว่าอะไรปาน
ดิปะดะ โจเป้า
เก้าถูกต้อง
เป้า
อะไรใช้ต้มน้ำ
รับ
อะไร
รับ รับ ตา เล็บ
กา
จะ รับ
กาน้ำ
รับ
อะไรใช้สวมตา
เวปะ
ถูกต้อง อ่ะต่อไป
ปีปีปะเว
อะไรใช้เช็ดตัว
เจปัว
อะไร
เจผาเจปัว
ถูกต้องอะไรใช้วางของ
โป
โต๊ะถูกต้อง
โป
อะไรใช้ใส่เสื้อผ้า
ตุ้มตุ้ม ตุ้ม
ตู้
ตุเดเชผา
ตู้ตู้
ปุเชผา
เยี่ยม
ผา
อะไรใช้สวมเท้า
เท้า
อะไร
รอดูเท้า
ฮะอะไร
เท้า รอ เท้า
เยี่ยม อะไรใช้มัด
เชียด
เชือก อะไรใช้ติดต่อสื่อสาร
สาร
อะไร
ปีปอได้ชีโซสับ
ถูกต้องเยี่ยม
โซสับ